สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม ซึ่งเราก็เคยเรียนมาแล้วนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้า 118 นะคะ ข้อ 4.8 ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อย ส่วนรวม ดูข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 จัดตัวนับตามจำนวนที่กำหนด แยกเป็น2กอง แล้วบันทึกผลที่ได้ลงในวงกลมนะคะ ในรูปแรกเขาให้จำนวนมาคือ 14 นะคะ 14 เป็นส่วนรวมนะคะ มาดูส่วนย่อย เราหาส่วนย่อยของ 14 เลขอะไรคะที่บวกกันแล้วได้ 14 ส่วนย่อย ค่ะ เลข 7 กับเลข 7 นะคะ เด็กๆใส่เลข 7 ไปเลยนะคะ ต่อไป 14 อีก เลขอะไรคะ ส่วนย่อยของ 14 ที่มารวมกันแล้วได้ 14 เด็กๆช่วยคิดหน่อยค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก 6 กับ 8 เก่งค่ะ ต่อไป 14 ค่ะ 14 อันหนึ่งค่ะ 8 กับ 6 14 อันหนึ่งค่ะ เลขอะไรคะ เลข 9 กับ 5 มาดู 14 อันหนึ่งนะคะ 5 กับ 9 ค่ะ 14 อันนึงนะคะ 14 กับ 0 ต่อไป 14 อันนึงนะคะ 0 กับ 14 ก็ได้ค่ะ 14 อันนะคะ ส่วนย่อยนะคะ 12 กับ 2 ทีนี้มาดูอีกรูปหนึ่งนะคะ 15 ให้ส่วนรวมคือ 15 ให้เด็กๆหาส่วนย่อยของ 15 นะคะ ว่าคือเลขอะไรนะลองคิดดูนะคะ ดูหน้า 119 เลยนะคะ ข้อ 2 จัดตัวนับตามจำนวนที่กำหนด แยกเป็น2กอง แล้วบันทึกผลที่ได้ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เช่นให้เลข 16 มานะคะ 16 คือส่วนรวม ทีนี้ส่วนย่อยของ 16 คืออะไรบวกกันได้ 16 คะ ค่ะ เลข 8 ก็เลข 8 คือ 16 อันต่อไปเด็กๆลองคิดดูนะคะ ต่อไปดูอีกอันนึงนะคะ 20 20 นะ ส่วนรวมคือ 20 ส่วนย่อยของ 20 คืออะไรนะ เด็กๆลองคิดดูสิคะ ได้เลขอะไรคะ ค่ะ 12 กับ 8 หรือเลข 13 กับ 7 ก็ได้ค่ะ หรือเลขอะไรอีกนะลองคิดดูนะคะ ลองฝึกดู มาดูหน้า 120 เลยค่ะ หน้า 120 แบบฝึกท้าทายกีฬาฮาเฮ เราไม่ได้เรียนพละกันเนาะช่วงนี้ช่วงโควิดเราก็มาดูกีฬาในหนังสือก็ได้เนาะเติมตัวเลขแสดงจำนวนลูกโป่งในช่องสี่เหลี่ยมและระบายสีตามจำนวนลูกโป่งนะคะเห็นไหมลูกโป่งมีอยู่3กลุ่มนะเราไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเป็นสีฟ้าสีแดงสีชมพู นะเรามาดู มีลูกโป่งสีแดงมากกว่า14แต่น้อยกว่า16เอ๊ะเลขอะไรที่มันมากกว่า14แต่น้อยกว่า16เด็กๆลองคิดดูนะเขียนเลย14 14แล้วอะไร15 15อะไร16เพราะเลขอะไรคะที่มันมากกว่า14ค่ะเลข15เพราะ15มันมากกว่า14แล้วน้อยกว่า16ไหมน้อยกว่าใส่เลข15ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ดังนั้นก็พอจะสรุปได้ว่า ลูกโป่งสีแดง มากกว่า14แต่น้อยกว่า16มีลูกโป่งสีแดงกี่ลูก15ลูกนะคะ ต่อไป ดูในภาพ ลูกโป่งอันไหนมี15ลูก นั่นแหละคือสีแดง เจอยังคะ เจอแล้วเดี๋ยวว่างๆค่อยระบายสีนะคะเขียนว่าแดงไว้ก่อนว่านี่คือสีแดงนะเขียนด้วยดินสอเบาๆเดี๋ยวค่อยลบทิ้ง ต่อไปมีลูกโป่งสีชมพู มากกว่า9แต่น้อยกว่า11ดูสิเขียนเน้นเขียนเลย9แล้ว9แล้วอะไรคะ9แล้ว10 11มี3ตัวนะคะมี9 10 11เลขอะไรที่มันมากกว่า9เลข10เลข10มันน้อยกว่า11ไหมน้อยกว่าเพราะฉะนั้นลูกโป่งสีชมพูมากกว่า9แต่น้อยกว่า11มีลูกโป่งสีชมพูกี่ลูกคะ10ลูกภาพไหนมี10ลูก เจอยัง ลูกโป่งไหน10ลูกก็คือสีชมพูเจอแล้วเขียนว่าชมพูไว้ เดี๋ยวค่อยระบายสีกันนะ ต่อไปมีลูกโป่งสีฟ้าน้อยกว่า13แต่มากกว่า11ก็เขียนเลยมากกว่า11แต่น้อยกว่า13 11แล้วอะไร11แล้วก็12 12แล้วอะไร13เพราะนั้นเลขที่มันน้อยกว่า13ก็คืออะไรคะใช่11ไหม11ก็ใช่แต่ว่ามันยังไม่ใกล้เคียงเขาบอกว่าต้องมากกว่า11เพราะเลขอะไรคะเลข12เอาเขียนเลข12ไว้ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะเพราะนั้นลูกโป่งสีฟ้าน้อยกว่าสีชมพู มีอยู่12ลูก ลูกโป่งกลุ่มไหนคะที่มี12ลูกก็คือสีฟ้าเจอยังคะเจอแล้วเดี๋ยวเด็กๆก็ระบายสีนะคะระบายสีลูกโป่งสีแดง นะสีแดงที่มี15ลูกสีชมพู10ลูก สีฟ้า12ลูก คำถามข้างล่าง เรียงลำดับจำนวนลูกโป่งจากมากไปน้อย15 กับ 10 กับ 12 อะไรคะ อะไรมากที่สุด15 ก็ใส่ 15 รองลงมา 12 รองลงมาแล้วคะ 10สำหรับวันนี้ครูให้เด็กๆไปฝึกทำดูนะคะ หน้า 118 119 นะคะสำหรับ 120 ก็แค่ระบายสีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ